สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่เหตุการณ์สำคัญในอดีต ที่เป็นบทเรียนล้ำค่าให้กับคนในปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว แต่ผลกระทบและความหมายของมันยังคงอยู่ และเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เพื่อที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย รอยจารึกแห่งกาลเวลา เหตุการณ์สำคัญที่โลกต้องจดจำ พลิกหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่โลกไม่เคยลืม จากอดีตสู่ปัจจุบัน บทเรียนที่โลกต้องเรียนรู้ เปิดแฟ้มประวัติศาสตร์ ไขปริศนาเรื่องจริงที่โลกอยากรู้ เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ เรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์ ความจริงที่ถูกบันทึก เหตุการณ์สำคัญที่โลกต้องจดจำ วันนี้เราอาจจะมองย้อนกลับไปและถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้หรือยัง หรือว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับอดีต เราจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีต มาร่วมกันเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ และเรื่องเล่าต่างๆมานำเสนอท่านต่อไปครับ หยิบยกมาเล่าวันนี้ขอเสนอ เรื่อง ภัยพิบัติเหมืองถ่านหินโคเปียโป 2010 กลางทะเลทรายอาตาคามาประเทศชิลี ดินแดนที่แห้งแล้งที่สุดในโลก ที่ซึ่งแสงอาทิตย์แผดเผาแผ่นดินจนแตกระแหง ใต้ผืนทรายอันร้อนระอุลึกลงไปกว่า 700 เมตร คืออุโมงค์คดเคี้ยวของเหมืองซานโฮเซ ที่ขุดลึกลงไปในความมืด ภายในเหมืองคนงาน 33 ชีวิตกำลังขมักเขม้นกับงาน พวกเขาคือชายผู้แบกรับความหนักหน่วงของแผ่นดินไว้บนบ่า ใต้พื้นโลกที่มีแต่แสงไฟสีส้มสลัว ทุกเสียงที่ดังขึ้นล้วนเป็นจังหวะชีวิต เสียงเครื่องจักรเสียงจอบกระทบหิน และเสียงหัวเราะเล็กๆท่ามกลางความอับชื้นของอุโมงค์ใต้ดิน 13 นาฬิกา ทันใดนั้น โครม เสียงระเบิดของพื้นดินดังก้อง อุโมงค์สั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว แรงสั่นกระแทกผนังเหมืองจนเศษหินแตกกระจาย เงามืดเริ่มบีบเข้ามา เสียงหินก้อนมหึมาร่วงลงมาเป็นระลอก ก่อนที่ทั้งอุโมงค์จะสั่นสะเทือนอีกครั้ง หินขนาดเท่าตึก 45 ชั้นถล่มลงมาปิดทางออก ตัดขาดพวกเขาจากโลกภายนอกทันที 33 คนติดอยู่ใต้พื้นโลก 700 เมตร ท่ามกลางความมืดมิด ไร้ทางหนี ไร้สัญญาณติดต่อ เสียงหายใจหนักเสียงฝีเท้าตะกุกตะกัก เสียงร้องเรียกชื่อกันด้วยความตื่นตระหนก ดังสลับกับเสียงของหินที่ยังคงตกกระทบพื้นเหมือง พระเจ้าพวกเราติดอยู่ข้างล่างนี้แล้ว ความมืดมิดความเงียบงันและความไม่แน่นอน ใต้พื้นโลก 700 เมตร มีเพียงความเงียบที่กดทับร่างของคนงาน 33 ชีวิต ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง จนพวกเขาไม่อาจแยกได้ว่าตอนนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืน มีเพียงเสียงลมหายใจหนัก และเสียงหินร่วงเป็นระยะที่บอกให้รู้ว่า พวกเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีสัญญาณไม่มีทางออก ไม่มีใครรู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ การค้นหาและศึกแห่งความหวัง เหนือพื้นดินทันทีที่ข่าวการถล่มของเมืองซานโฮเซแพร่ออกไป ครอบครัวของคนงานเริ่มหลั่งไหลมายังปากเหมือง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความกลัว แต่ไม่มีใครยอมแพ้พวกเขาปักหลักตั้งเต็นท์รอคอยปาฏิหาริย์และตั้งชื่อสถานที่นี้ว่า ค่ายแห่งความหวัง แต่ละนาทีที่ผ่านไปคือเสี้ยววินาทีที่ชะตาชีวิตของ 33 คนอาจดับลง รัฐบาลชิลีภายใต้การนำของประธานาธิบดีเซบาสเตียน ปิเนรา ตัดสินใจลงมือทันที การระดมทรัพยากรระดับชาติเริ่มต้นขึ้น ทีมวิศวกรนักธรณีวิทยาและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งวางแผน ปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาต้องค้นหาคนงานในความมืดสนิทของโลกใต้ดิน โดยไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ วันแล้ววันเล่า เสียงเครื่องเจาะดังกึกก้องทั่วทะเลทราย เครื่องเจาะพยายามทะลุผ่านชั้นหินหนาทึบ หวังว่าจะพบสัญญาณของชีวิตจากข้างใต้ 10 วันผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น 15 วันผ่านไปความหวังเริ่มริบหรี่ 16 วันผ่านไป หรือพวกเขาจะจากไปแล้ว แต่แล้ว วันที่ 17 เสียงโลหะกระทบกันเบาๆบนหัวเจาะที่ถูกส่งลงไปใต้ดิน ติ๊กติ๊กติ๊ก มันคือสัญญาณตอบกลับ ทีมกู้ภัยรีบดึงหัวเจาะขึ้นมาก่อนจะพบกับกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆ ที่ถูกม้วนไว้อย่างดี หมึกสีแดงตัวโตบนนั้นเขียนว่า พวกเราทั้ง 33 คนปลอดภัยในที่หลบภัย เสียงเฮดังขึ้นทันทีทั่วค่ายแห่งความหวัง บางคนร้องไห้บางคนทรุดลงกับพื้น ขณะที่อีกหลายคนโผล่เข้ากอดกัน พวกเขาไม่อยากเชื่อว่า ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นจริง แต่ศึกที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ความหวังที่ลุกโชนและเสียงก้องกังวานจากทั่วโลก ข่าวการพบ 33 ชีวิตใต้พื้นโลก แพร่สะพัดออกไปดั่งไฟลามทุ่ง จากเมืองร้างกลางทะเลทรายอาตาคามาสู่เวทีระดับโลก ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชิลี รัฐบาลนานาชาติลุกขึ้นตอบสนองทันที ทีมผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และจีน ระดมทรัพยากรเทคโนโลยีล้ำสมัย และองค์ความรู้ด้านการกู้ภัยมาสู่แนวหน้าแห่งความหวัง ฟีนิกซ์ ปีกแห่งการช่วยชีวิต ในภารกิจนี้ต้องมีเครื่องมือที่พาพวกเขา กลับขึ้นมาสู่แสงสว่าง ฟีนิกซ์ Phoenix Capsule จึงถือกำเนิดขึ้น แคปซูลโลหะทรงกระบอกที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก นกฟีนิกซ์ในตำนาน สิ่งมีชีวิตที่ฟื้นคืนชีพจากขี้เถ้า และนี่คือความหมายเดียวกันพวกเขาจะกลับมา วิศวกรแข่งกับเวลาทดสอบกลไกนับร้อยครั้ง เพราะในโลกใต้ดินไม่มีโอกาสที่สอง หากผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว แทนที่จะเป็นเรือแห่งความรอดแคปซูลนี้อาจกลายเป็นโลงศพ 33 ชีวิตที่ต้องเอาตัวรอด ท่ามกลางความมืดและความอดอยาก ในขณะที่โลกภายนอกเร่งสร้างเส้นทางช่วยเหลือ ภายในเหมืองพวกเขาต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ อาหารที่พวกเขามีติดตัวอยู่เพียง ปลากระป๋องและนมเพียงไม่กี่กระป๋อง ต้องใช้ประคองชีวิตถึง 17 วัน ก่อนที่ความช่วยเหลือจะมาถึง พวกเขาแบ่งปันกัน กินวันละ 2-3 คำฝืนความหิวดื่มน้ำจากซอกหินประทังชีวิต ความตายล้อมรอบพวกเขาทุกนาที แต่พวกเขาเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ และเมื่อโลกภายนอกค้นพบพวกเขา ท่อขนาดเล็กถูกเจาะลงไปเป็นเส้นเลือดแห่งความหวัง ลำเลียงน้ำอาหารและเสบียงจำเป็นลงไปประคองชีวิต จากขุมนรกสู่เส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ พวกเขายังต้องรอเวลาที่จะได้กลับคืนสู่ผืนดิน แต่คำถามยังคงอยู่ พวกเขาจะออกจากขุมนรกนี้ได้หรือไม่ หรือจะถูกทิ้งไว้ใต้พื้นดินตลอดกาล 700 เมตรใต้ผืนดิน ศึกแห่งการเอาชีวิตรอด ความมืดความเงียบ และเวลาที่เดินช้าเหมือนหยดน้ำที่หยดลงบนหิน ลึกลงไปใต้พื้นโลก 33 ชีวิต เผชิญกับศึกที่หนักหน่วงยิ่งกว่าการแบกหินแร่ในแต่ละวัน ความอดอยากและความกลัว กลายเป็นเงาที่คอยไล่ล่าพวกเขาในทุกลมหายใจ ทุกวินาทีอาจเป็นวินาทีสุดท้าย บางคนเริ่มสั่นไหว บางคนเริ่มคิดถึงความตาย แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังมีชายคนหนึ่งที่ยืนหยัดขึ้น หลุยอูสัว พลังใจที่แข็งแกร่งกว่าความมืดมิด หลุยอูสัว หัวหน้างานในวันเกิดเหตุและผู้นำของ 33 ชีวิต เขาไม่ใช่เพียงหัวหน้าคนงาน แต่คือชายที่แบกความหวังของทุกคนไว้บนบ่า เราต้องมีระเบียบวินัย เขากล่าวเสียงหนักแน่น เราแบ่งอาหารออกเป็นส่วนเล็กที่สุด และทุกคนจะได้รับเท่ากัน จากอาหารที่แทบไม่พอสำหรับ1 สัปดาห์ เขาทำให้มันอยู่ได้นาน 17 วัน ศรัทธากลายเป็นเชื้อไฟแห่งพลังใจ พวกเขาสวดมนต์ทุกวัน จับมือกันหลับตาอ้อนวอนให้มีคนพบพวกเขา บางคนเขียนจดหมาย บอกความในใจถึงคนรักที่อาจไม่มีวันได้พบอีก ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ ฉันสาบานว่าจะใช้ชีวิตให้มีค่าที่สุด ความตายอยู่ตรงหน้า แต่พวกเขาเลือกที่จะต่อสู้ วันแห่งปาฏิหาริย์ 13 ตุลาคม 2010 69 วันผ่านไป 69 วันแห่งความทรมานและการรอคอย จากใต้พื้นโลกสู่ปากเหมืองซานโฮเซ ปฏิบัติการกู้ภัยเริ่มขึ้น ฟีนิกซ์ แคปซูลแห่งการเกิดใหม่ เครื่องจักรหยุดนิ่งทุกสายตาจ้องมองไปที่ปล่องช่วยเหลือ เสียงเฮลิคอปเตอร์เสียงวิทยุ และเสียงหัวใจของคนทั้งประเทศเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แคปซูลฟีนิกซ์ถูกหย่อนลงไปช้าๆ ทะลุผ่านความมืด หยุดนิ่งหน้าคนงานคนแรก ชายคนแรกที่ขึ้นมา ฟลอเรนซิโอ อาวาโลส ประตูแคปซูลเปิดออก เสียงเฮดังก้องทั่วทะเลทราย อ้อมกอดแห่งความคิดถึงเสียงร้องไห้ของครอบครัว ความสุขที่ไม่อาจกลั้นไว้ได้ จากนั้นทีละคนทีละคน ทุกคนถูกดึงขึ้นมาอย่างปลอดภัย สุดท้าย คนสุดท้ายที่ขึ้นมา หลุยอูสัว เขาออกจากแคปซูลเป็นคนสุดท้าย ในฐานะกัปตันที่ไม่ทิ้งลูกเรือของเขาไว้ข้างหลัง ภาพแห่งปาฏิหาริย์ที่โลกไม่มีวันลืม เมื่อชายคนสุดท้ายโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน เสียงเฮของผู้คนนับพันระเบิดขึ้นราวกับพายุสายฟ้า เสียงแตร เสียงตะโกน เสียงร้องไห้เสียงแห่งชัยชนะ จากค่ายแห่งความหวัง สู่ปาฏิหาริย์ของมนุษยชาติ 33 ชีวิตรอด 69 วันแห่งความทรมาน จบลงด้วยชัยชนะของหัวใจมนุษย์ บทสรุปโศกนาฏกรรมที่กลายเป็นแรงบันดาลใจ จากเถ้าถ่านแห่งความสิ้นหวัง สู่เปลวไฟแห่งปาฏิหาริย์ เหตุการณ์ที่เหมืองซานโฮเซ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการรอดชีวิต แต่มันคือบทพิสูจน์ของหัวใจมนุษย์ 33 ชีวิตที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน 69 วัน ท่ามกลางความมืดและความเงียบงันที่โอบล้อม ความอดทนความหวังและพลังใจ คือสิ่งที่ช่วยให้พวกเขากลับมา โลกที่เปลี่ยนไปหลังเหมืองซานโฮเซ นี่ไม่ใช่แค่ความโชคดี แต่มันคือคำเตือน รัฐบาลชิลีลุกขึ้นปฏิรูป มาตรฐานความปลอดภัยในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ถูกยกระดับ ไม่มีชีวิตใดควรถูกทิ้งไว้ใต้ดินอีกต่อไป แรงบันดาลใจที่ไม่มีวันดับ จากชิลีสู่สายตาของคนทั้งโลก เรื่องราวนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ มันบอกเราว่า ไม่มีความมืดใดที่กลืนกินแสงแห่งความหวังได้ ไม่มีอุปสรรคใดที่ความสามัคคีจะเอาชนะไม่ได้ และไม่มีใครถูกลืมถ้าทุกคนร่วมมือกัน เหมืองซานโฮเซอาจกลายเป็นอดีต แต่ 33 ชีวิตนี้จะเป็นตำนานตลอดกาล